กระเจี๊ยบนัตโตะก่อนอื่นนะคะเราก็โรยเกลือลงบนกระเจี๊ยบค่ะ ขัดขัดถูๆให้ขนกระเจี๊ยบเนี่ยมันหายไป เสร็จแล้วก็ล้างน้ำโยนลงหม้อต้มเลยค่ะ ต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็ผ่านน้ำเย็นนิดๆแล้วก็เอามาหั่นซอยชิ้นบางๆเหมือนดาวกระจายแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็เอานัตโตะมาแกะใส่โชยุมัสตาร์ดลงไปคลุกคลุกคลุกตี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 ให้เมือกมันกระจายตัว เขาบอกว่ามันจะอร่อยและกินง่าย มีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้นก็วนๆไปสักประมาณห้าสิบครั้งนะคะ เทนัตโตะลงใส่ถ้วยคลุกให้เข้ากันกับกระเจี๊ยบ ขอใส่โชยุเพิ่มนิด ขอใส่วาซาบิด้วยละกัน เอามากินแก้มเบียร์เสียหน่อยค่ะ มันเป็นกับแกล้มได้จริงๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยลองก็อยากให้ลองนะคะ